ข่าวด่วนประเทศอินโดนีเซียแบน iPhone สิบหก รวมถึง Apple Watch Series สิบ ห้ามขายห้ามนำเข้า เพราะอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ และคลิปนี้ Presented by ร้าน AOBmobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็เป็นข่าวด่วนออกมานะผมว่าทางประเทศอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีประชากรสูงมากๆนะผมกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนนะครับผม ทางรัฐบาลเนี่ยได้ประกาศแบน iPhone สิบหก รวมถึงสินค้าที่วางขายเป็นสินค้าใหม่ในช่วงนี้นะ iPhone สิบหก Series ทุกรุ่นรวมถึง Apple Watch Series สิบ นะผม เหตุผลก็เพราะว่าทาง Apple ได้ผิดสัญญานโยบายทางการค้า หรือไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาในการลงทุนนะผมจากที่คุยกันไว้นะระหว่างประเทศอินโดนีเซียกับ Apple นะว่าจะต้องใช้อะไหล่ภายในประเทศเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของเครื่องนะ แต่ปรากฏว่า Apple ทำไม่ได้อย่างที่ตกลงกันไว้นะผมนั่นทำให้ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยไม่พอใจนะผมและทางรัฐบาลก็ได้ประกาศออกมาว่าห้ามจำหน่าย iPhone สิบหก Series ทุกรุ่นนะรวมถึง Apple Watch Series สิบ นะครับผมห้ามนำเข้าด้วยนะ หรือว่าถ้าจะนำเข้าเนี่ยจะคิดภาษีแบบมูลค่าแพงมากๆนะผมภาษีมหาโหดกันการนำเข้า แล้วก็ผู้ที่เข้ามาในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยห้ามพก iPhone สิบหก เกิน สอง เครื่องนะครับผมเครื่องเดียว สอง เครื่องได้ ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยจะผิดกฎหมายนะครับผมรวมถึงใครในประเทศที่ใช้ iPhone สิบหก เนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนกับทางรัฐบาลเท่านั้นนะผมไม่งั้นจะถือว่ามือถือนั้นนะเป็นมือถือเถื่อนนะผมแล้วก็ผิดกฎหมาย โดยรายละเอียดของเรื่องนี้นะผมก็คือตอนแรกที่คุยกันไว้เนี่ย Apple เนี่ยต้องสร้างศูนย์พัฒนาทักษะด้านซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Apple Developer Academy สี่ แห่งนะผมซึ่ง Apple เขาก็ได้ลงทุนไปแหละ แต่ยังไม่ถึงยอดที่คุยกันไว้ยอดที่ตกลงกันไว้แต่แรกนะผมซึ่งศูนย์พัฒนาทักษะด้านซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเก้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านล้านรูเปียนะผมแต่ Apple เนี่ยตอนนี้ใช้เงินลงทุนไปแล้ว เก้าสิบห้า ล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด ล้านล้านรูเปียนะซึ่งก็ขาดไปอีกประมาณ สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมก็มันก็ขาดไม่เยอะนะขาดอีกนิดหน่อยแต่ว่าอินโดนีเซียไม่ยอมนะอินโดนีเซียบอกว่าทำสัญญากันไว้เงินเท่านี้มันก็ต้องเท่านี้นะผมจะมาแบบลดหย่อนผ่อนหรือว่าหย่อนให้เนี่ยมันไม่ได้นะทำให้รัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยไม่สามารถที่จะออกใบอนุญาตสำหรับ iPhone สิบหก ได้นะเพราะว่าผิดสัญญากันไว้นะผมก็เป็นปัญหาสำหรับคนที่อยากใช้ iPhone ในอินโดนีเซียนะผมรวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะเข้าประเทศอินโดนีเซียนะผมอย่างที่บอกคนหนึ่งพก iPhone สิบหก เข้าประเทศได้ไม่เกิน สอง เครื่องต่อ หนึ่ง คนนะผมมิฉะนั้นเนี่ยจะมีความผิดทางกฎหมายนะผมรวมถึงใครที่ใช้ iPhone สิบหก อยู่เนี่ยจะเอาไปขายต่อก็ไม่ได้อีกนะก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะผมว่า Apple จะคุยกับรัฐบาลอินโดนีเซียยังไงหรือว่าจะเพิ่มการลงทุนเข้าไปอีกเพื่อที่จะได้ขาย iPhone สิบหก ในอินโดนีเซียได้นะผมเพราะเชื่อว่า Apple ก็คงอยากขายสินค้าได้ตามปกตินะผมเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็มีประชากรเยอะ ถ้าขาดหายไปไม่ได้ขายในอินโดนีเซียเนี่ยก็รายได้ก็จะหดลงตามนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ แล้วถ้ามีข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมผมก็จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ